สวัสดีครับ ผมกล Accord Inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง การดูหมายเลขตัวถังทั้ง สิบเจ็ด หลักของ Honda Accord G หก ว่าตัวเลขแต่ละหลักมีความหมายอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ Accord G หก ตัวนี้จะเป็นเจเนเรชันที่ หก ของ Honda Accord นะครับ G หก นี้จะผลิตด้วยกัน สาม รูปแบบหรือ สาม โฉม ก็คือจะเป็นโฉมญี่ปุ่น โฉมยุโรป และโฉมอเมริกาเหนือ สำหรับประเทศไทยของเรา Accord G หก จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับโฉมอเมริกาเหนือนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะพูดเฉพาะ Accord G หก ที่ผลิตในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ส่วนที่ผลิตที่อื่นหรือเป็นโฉมญี่ปุ่นโฉมยุโรปจะไม่พูดถึงนะครับ โดยหมายเลขตัวถังทั้ง สิบเจ็ด หลักนะครับ เรามาดูกันแต่ละหลัก ในหลักที่หนึ่งจะแสดงถึงภูมิภาคที่รถคันนั้นผลิต โดยจะแบ่งออกเป็น หก ภูมิภาคนะครับ ก็จะมีตัวอักษรแทน ก็จะมีแอฟริกา เอเชีย ยุโรป อเมริกาเหนือ ออสเตรเลีย และอเมริกาใต้นะครับ สำหรับเมืองไทยเราก็จะต้องอยู่ในกลุ่มของเอเชียนะครับ ตัวนี้สำหรับประเทศไทยจะแทนด้วยตัวอักษรตัว M นะครับ ต่อมาในหลักที่สองและหลักที่สาม ตัวนี้จะบ่งบอกถึงประเทศที่ผลิตรถคันนั้น ประเทศไทยเราจะแทนด้วย อาร์ เอช หมายถึง Honda ประเทศไทยนะครับ ซึ่งสามตัวหน้านี้ M R H Accord G หก ที่ผลิตในประเทศไทย จะขึ้นต้นเหมือนกันหมด ก็คือ เอ็ม อาร์ เอช นะครับ ต่อมาในหลักที่ สี่ ห้า และ หก ตัวนี้จะเป็นรหัสตัวถังของ Accord G หก นะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการของ Accord G หก ตัวนี้ก็คือ Accord CG นะครับ โดยจะแบ่งได้เป็น ถ้า สาม ตัวนี้แสดงเป็น ซี จี หนึ่ง หมายถึงเครื่องยนต์ เจ สามสิบ เอ หนึ่ง ก็คือตัว วี หก เครื่อง สามพัน นั่นเอง ถ้าแสดงเป็น ซี จี ห้า ตัวนี้จะเป็นเครื่อง เอฟ ยี่สิบสาม เอ หนึ่ง คือตัว วี ที ไอ ถ้าแสดงเป็น ซี เอฟ แปด จะเป็นเครื่อง เอฟ ยี่สิบสาม เอ ห้า อี เอ็กซ์ ไอ นะครับ ซึ่งใน สาม ตัวนี้ ตัวที่มีจำหน่ายมากที่สุดก็จะเป็น ซี จี ห้า ก็คือ เอฟ ยี่สิบสาม เอ หนึ่ง ดังนั้นเราอาจจะเข้าใจกันว่า Accord G หก ตัวนี้ คือชื่อ ซี จี ห้า แต่ที่จริงแล้วก็จะประกอบด้วย ซี จี หนึ่ง และมี ซี เอฟ แปด เข้าด้วยกันนะครับ ต่อมาในหลักที่ เจ็ด ตัวนี้จะแสดงถึงเกียร์ของรถนะครับ ถ้าแสดงเป็นเลข ห้า หมายถึง สี่ ประตู ห้า สปีด เกียร์แมนนวลนะครับ ถ้าตัวอักษรแสดงเป็นเลข หก หมายถึง สี่ ประตู ห้า สปีด ออโตเมติก นะครับ จะแสดงได้ สอง ตัวเลขก็คือ ห้า และ หก หรือพูดง่ายๆก็คือ ห้า เกียร์ธรรมดา หก ออโต้นะครับ ส่วนตำแหน่งที่ แปด ตัวนี้ในประเทศไทยจะแสดงเป็นเลข สี่ ไม่ว่าจะเป็นตัว อี เอ็กซ์ ไอ Manual อี เอ็กซ์ ไอ Automatic วี ที ไอ Manual วี ที ไอ Automatic และ วี หก สามจุดศูนย์ จะแสดงเป็นเลข สี่ เหมือนกันนะครับ ถัดมาลำดับที่เก้าตัวนี้ จะเป็น ตัว ที่ Honda ทำขึ้นเพื่อกันการปลอมแปลงเลขตัวถังนะครับ โดยที่ ตัวนี้ ก็ไม่มีการยืนยันว่ามันจะปรากฏเป็น เลขอะไรหรือตัวอักษรอะไร นะครับ ต่อมาลำดับที่สิบ ตัวนี้จะแสดง ปีที่ผลิตรถคันนั้นๆ Honda CG จะ ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันสอง นะครับ จะปรากฏตัวเลขได้ก็คือ ถ้าเป็นตัว W ก็คือผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แสดงเป็นตัว X หมายถึงผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แสดงเป็นตัว Y หมายถึงผลิตปี สองพัน แสดงเป็นเลขหนึ่งผลิตปี สองพันหนึ่ง แสดงเป็นเลขสอง ผลิตปี สองพันสอง นะครับ โดยทาง Honda จะไม่นำตัว Z มาใช้ก็คือตัวอักษร จะจบที่ Y ที่ปี สองพัน และก็จะขึ้นต้นด้วยตัวเลขในปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ สองพันสาม สองพันสี่ จนกระทั่งหมดตัวเลข ปี สองพันเก้า ปี สองพันสิบ ก็จะกลับมาใช้ ตัวหนังสือตัว A เหมือนเดิม นะครับ แต่สำหรับ Accord CG ก็จะมีปรากฏอยู่แค่ ห้า แบบเท่านี้นะครับ ลำดับที่ สิบเอ็ด ตัวนี้ จะเป็นสถานที่ผลิตรถคันนั้นๆสำหรับ Honda Accord CG ที่ผลิตในประเทศไทย จะ ปรากฏตัวนี้เป็นตัว P เหมือนกันทั้งหมดทุกคันนะครับ หมายถึงผลิตที่โรงงานที่อยุธยานะครับ จะแสดงเป็นตัว P เหมือนกันหมด ส่วนลำดับที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด ตัวนี้จะเป็น serial number ของรถคันนั้นๆนะครับ ตัวนี้เราอาจจะ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมาก เพราะมันหมายถึงลำดับ ที่ผลิตรถคันนั้นๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความหมาย ของ เลขตัวถังทั้ง สิบเจ็ด หลัก ของ Accord CG สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ